ศรัทธา
สาธุนะลูกนะ <coughs> แล้ววันนี้ก็คือเป็นวันคล้ายวันเกิดกายสังขารอาจารย์พ่อนะ ก็ขอให้ทุกคน ร่วมรับประทานอาหารนะ ที่ว่าแม่ก็เต็มใจที่จะทำให้ ตอนแรกก็คือจะทำเยอะกว่านี้ หอยไม่มีอะไรไม่มีก็เลยลดไปหลายอย่าง แต่ก็เติมบางอย่างให้ ก็ไม่น้อยนะ กินกันให้หมดนะ ไม่หมดต้องเอากลับด้วยนะ แล้วก็ นะ แล้วก็ร่วมกันที่ว่า เสียสละที่หลายๆคนเสียสละร่วมเงินกัน ซื้อเค้กซื้อของที่รวมพลังกันคนละเล็กละน้อยอ่ะ แม่จะบอกว่าสิ่งเนี้ยพระมารดาท่าน เห็นชอบ แต่ไม่อยากให้เป็นธรรมเนียม อย่างอาจารย์พ่อน่ะจะบอกว่าไม่อยากให้ต้องมาทำแบบนี้ พ่อก็จะด่าไอ้นัน แต่ว่าพระมารดาท่านบอกว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ลูกศิษย์อะอย่างน้อยอะ ถ้าถึงวาระที่เราจะได้มาเจอกัน และเป็นวาระบุญพอดี แล้วก็เป็นวันเกิดอาจารย์พ่อ วันคล้ายวันเกิดร่างกายสังขาร อาจารย์พ่อบอกเขาได้รับจิตวิญญาณใหม่แล้ว ที่พระมารดามอบให้ แต่จิตวิญญาณใหม่ที่พระมารดามอบให้จริงๆแล้วอะ ที่ถ่ายพลังลบออกไป คือจิตวิญญาณใหม่ที่เราได้คืออะไร พลังบวก พลังสิ่งดีๆ ที่เราคิดดี คือภาวะเนี่ย ทุกคนต้องยอมรับ อาจารย์พ่อเองก็เป็นคนโทสะมาก ไม่น้อยกว่า เป็นคนแรง วันนั้นมึงเจอกันแล้วเนี่ย วันนั้นมาเจอแล้ว ใช่ไหม ถ้าไม่เอาก็คือไม่เอา จะไม่ทำไม่อะไรเลย แต่ สามารถที่จะเปลี่ยนจิตตรงนี้ได้ ยอมรับได้ ที่ย่าสอน ที่ย่าขัดเกลา เปิดใจในการปฏิบัติ แล้วก็คือเปลี่ยนจิตใหม่ได้ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนจิตวิญญาณตัวเราไม่ได้ ตรงเนี้ยจิตเราก็ไม่เปลี่ยน เพราะว่าย่าบอกว่าเปลี่ยนจิตแล้ว เปลี่ยนญาณใหม่ เปลี่ยนเป็นชื่อศิวาวัฒน์แล้ว ใช่ปะ ใช่ปะ เป็นอาจารย์พ่อศิวาวัฒน์ ไม่ใช่อาจารย์แจ็คแล้ว <coughs> อาจารย์แจ็คดวงวิญญาณเดิมก็คือโดนดึงไปแล้ว เหมือนอาจารย์แม่โจ๊กก็โดนดึง แล้วก็ท่านก็ให้เป็นญาณของแม่มาตะ แต่ถามว่าการที่เราเกิดมาเนี่ย ดวงจิตเราก็ต้องอยู่ มันยังมีความทรงจำ ใช่ปะ มันจะเป็นความทรงจำ แต่ท่านก็ถ่ายดวงจิตใหม่ให้ เหมือนท่านชำระล้างอะ ไม่งั้นอะ การที่แม่จะสร้างบารมีอะ มันก็ยากนะ บังเอิญว่าแม่เป็นร่างท่าน ท่านก็เลยล้างให้แม่ได้ เรียกว่ากรรมมาท่านล้างให้ไม่ได้หรอก คือท่านล้างจิตอะ ท่านฝึกแม่ต่างหาก แล้วแม่ก็ภาวนา มันก็ชำระล้างกรรมได้ไง เข้าใจยัง เหมือนพ่อก็ต้องเพ่งภาวนา ยิ่งแม่ทำมากเท่าไหร่ พ่อก็ต้องมากเท่านั้น แต่แม่เนี่ยมีบารมีทำมามากกว่า พ่อก็ต้องทำมากกว่าด้วย เข้าใจยัง ตรงนี้มันถึงไม่ง่ายเหมือนกันกับการที่จะเปลี่ยนแปลง เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้แม่ก็ขอให้ทุกคน เข้าใจแล้วก็ในเรียนรู้ในภาวะและแม่ก็ชื่นชมศิษย์ทุกคนนะที่เข้าใจในอาจารย์พ่อได้เห็นเวลาอาจารย์พ่อก็เวียงเหมือนกันทีก็ด่าเหมือนกันนะใครเคยเจอมั้ง ใครเคยเจอ ใครเคยเจอยกมือขึ้น ไอ้มิ้วโดนด้วย <laughs> ปิ่นโดนด้วย <laughs> ใช่ไหมเข้าใจไหม เข้าใจในภาวะอย่างหลายๆคนบอกว่า ภาวะบางที พระบิดาต้องโดนพระมารดาดุ ก็เครียดเหมือนกันนะเวลานั้นน่ะเวลาที่พวกลูกๆอ่ะไม่ทำตามกฎกติกาแล้วพ่อก็โดนพระมารดาดุ ก็บีบเหมือนกันก็ต้องระเบิดกับพวกมึงเหมือนกัน แต่ภาวะตรงเนี้ยมันต้องเป็นการที่เรียกว่าสร้างความสมดุล ให้เราได้เรียนรู้แต่มันเป็นการที่เรียกว่า ทำให้ทุกคนเห็นไงว่ามันเป็นลีลาเหมือนกันบางทีอ่ะคนพอพ่อดุคนก็จะเกรงแล้วก็กลัวแต่พระมารดาน่ะท่านก็บอกว่าต่อไปอ่ะต้องให้พ่อเมตตา ไม่ให้ดุ แต่แม่น่ะท่านน่ะจะดุแต่พ่อไม่ใช่ภาคดุไม่ใช่ลีลาที่จะต้องมาดุลูกศิษย์ พ่อจะเป็นผู้มีเมตตา แล้วก็ให้คำชี้แนะให้คำอะไรกับลูกศิษย์ แต่ไม่มีการดุ นี่พ่อกำลังฝึกขัดเกลาทุกวันเนี้ยใช่ไหม เราก็จะเป็นเรียกว่าได้เล่า ท่านจะบอกว่าพอพ่อฝึกและญาณพระศิวะจะมาเต็มแล้วก็จะมาสอนเรื่องการภาวนาปฏิบัติ <coughs> ในอีกด้านหนึ่งคือจะมีหน้าที่ที่จะช่วยแม่อีกด้านหนึ่งในขั้นต่อไปในการที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นทหารในอนาคตไม่กี่ปีนี้เนี่ยพ่อจะต้องทำหน้าที่ที่มากขึ้นแล้วก็ต้องมาเข้มกับ ลูกศิษย์ผู้ชายเราไม่ค่อยมีมากเนาะแต่ก็ ขอให้เป็นฐานมั่นคงเนาะ เป็นเสาหลัก ไม่ใช่ปักเลนนะ <laughs> นะ ขอให้อยู่กันนานๆนะแล้วก็วันนี้ก็ร่วมอวยพรนะ พระมารดาก็ได้ให้พรได้ให้โอวาทพ่อไปแล้วเมื่อวานเนาะ แล้วก็ทุกคนก็ได้มาวันนี้ก็ได้มารวมพลังกัน การที่ ลูกศิษย์ได้มี หัวใจ ที่มีต่อครูบาอาจารย์ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดี อย่างแม่ภูมิใจนะที่เรียกว่า แม่ทำหน้าที่แต่อาจารย์พ่อก็ไม่ได้ทำหน้าที่โดยตรงอยู่เคียงข้างแต่ทุกคนก็รู้ว่าพ่อก็เหนื่อย แล้วก็อยู่เคียงข้างแล้วก็คอยให้คำปรึกษาพวกเราเหมือนกันใช่ปะแล้วก็เข้าใจแล้วก็ให้ความเคารพตรงนี้แม่ก็สาธุด้วยนะในหัวใจ ที่ ที่ให้จริงๆอ่ะ ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่เรียกว่าการที่จะสร้างฐานบุญฐานบารมีฐานสถานที่แห่งเนี้ย ที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทุกคนได้อะมันไม่ง่าย แล้วก็ให้ทุกคน มั่นใจ ว่าที่แห่งเนี้ยจะเป็นที่ พักพิงพึ่งพา ทางด้านจิตใจแล้วก็พาให้ทุกคนนะพ้นทุกข์ได้ นะแล้วก็มีความสุขจริงๆแม่พูดอีกครั้งนะ ปีนี้เป็นปีที่ขึ้น และปีหน้าจะเป็นปีที่ดี เข้าใจยัง ที่ใครบอกว่าจะดวงดีเนี่ยมันได้จริงๆปีนี้เป็นปีที่ขึ้นแต่เราอาจจะเหนื่อยหน่อย เข้าใจปะเพราะมันกำลังจะขึ้นไง มันอาจจะใช้กำลังเยอะหน่อย <laughs> ใช่ปะกำลังกายกำลังใจแรงใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เราต้องไม่ เรียกว่าอะไรอะไม่ย่อท้อเราต้องมีความเพียร เนาะ เราต้องมีความอดทน แล้วเราจะสำเร็จนะเราต้องสำเร็จไปด้วยกันนะ เมื่อแม่มีวิหารแม่ขอให้เจอทุกคนอยู่นะอย่าหนีแม่ไปนะ นะลูกนะอย่าหนีไปนะเหมือนกับหลายๆคนที่ไม่เข้าใจใช่ปะ แต่เราเข้าใจแต่เราไม่แม่ไม่อยากกล่าวแต่ไม่อยากว่าตำหนิแต่ว่า ให้เราเข้าใจว่าเราเข้าใจเท่านั้นพอ คือบุญเราคงหมดกัน บุญเราคงยังไม่หมดกันนะ เราคงอยู่กันจนแบบว่ามีวิหารมีวังแล้วก็จนหมดลมหายใจจนถึงวันที่เราจะ ถวายบูชาให้กับพระพุทธเจ้าในการ เรียกว่าถือศีลแปดตลอดชีวิตหรือว่าอะไรร้องไห้ทำไมอะ ฮะ เซนซิทีฟ
ปลื้มใจ
แล้ว นะ แม่ก็สาธุนะจริงๆนั่นก็เหมือนกันปิติเหมือนกันใช่ไหม อยู่นานๆนะมาแบบไม่รู้อีโนอีเน่เหมือนกันนะเนี่ย แต่อยู่ได้นานเนาะแปลกเนาะ ไอ้นี่ก็มา ต้อยก็เหมือนกันนะมาแบบเออเลอนะ อยู่ได้ไงเนี่ย
นั่นลูกของพระมารดา
เออ ต้อยก็มอง ที่แม่โปรยดอกไม้ขบวนแห่รู้เห็นปะ
ไปยืนขวางรถ
เออตอนนั้นยังแบบว่าเป็นแขกไม่ได้รับเชิญอยู่เลย
ดีใจมาก
ตอนนี้เป็นตัวจริงแล้วนะ ใช่ไหมใครจะรู้ล่ะ เห็นไหมว่าตรงเนี้ยถึงบอกว่า อะไรมันไม่มีอะไรแน่นอนนะ อย่ายึด แม้แต่การที่เหมือนกับการที่เป็นลูกศิษย์พระมารดาไม่ใช่ว่าใครจะต้องอยู่ใกล้แม่ได้ตลอด โดนสอยได้ตลอดเวลา จริงปะ
จริงนะ
ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งต้องทดสอบยิ่งอีนันมาอยู่ใกล้กูเนี่ยมึงโดนกูด่าประจำเลย มันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วไง เพราะว่าอะไรต้องฝึก ยิ่งถ้าเกิดอยู่ใกล้แม่ยิ่งเป็นลูกศิษย์ที่แบบไอ้นี่แม่เท่าไหร่มึงต้องมีวินัยมึงต้องมีอะไรมากที่สุดเพราะว่ามึงออกภาคกับกูเยอะ <laughs> จริงปะ ยิ่งมาหากูบ่อยไงมึงก็เลยไม่อยากมาหากูเลย ใช่ไหมนะ
ไม่แล้วค่ะ
ยิ่งออกภาพกับกูบ่อยคนเนี้ย ก็ยิ่งต้องแบบว่าเกรงอีก เดี๋ยวคนจะมองว่าเป็นศิษย์พระมารดา ยังตายมาเห็นป่ะบอกว่าเมื่อก่อนไม่กล้าเปิดตัวอายกลัวคนว่า
เจ้า
ทุกวันนี้กล้าละ ถ้าไม่กล้าน่ะ ไม่ได้นะ เข้าใจยัง เข้าใจนะ แต่แม่ไม่ได้ว่าต้องการให้ไปเสนอหน้ากับใคร แต่เราไม่ต้องกลัวว่าการที่เราเนี่ยเราต้องมีจุดยืนของเราไง เหมือนแม่เมื่อก่อนแม่อาย แต่แม่ไม่อายแล้วไง แต่แม่ก็ชนะทุกสิ่งนะ สื่อกูก็ชนะนะ เอาจริงๆมึงว่าปะ
จริงเจ้าค่ะ
ปีนี้กูก็ชนะนะ
เจ้า
มารมันจะแพ้ได้ไง แม้มันจะเอาไปโจมตีอะไรอ่ะ จนมองจนชินแล้วอะกูมองเป็นขำไปแล้ว <laughs> นะ
แพ้ภัยตัวเอง
แพ้ภัยตัวเอง มารไม่มีบารมีไม่เกิด พระพุทธเจ้ายังมีมารเลยโดนใส่ร้ายโดนอะไรสารพัดใช่ปะ
เจ้าค่ะ
แล้วเราทำไมจะไม่โดนล่ะ ทำไมเราจะไม่มีมารล่ะ ใช่ปะเนาะสาธุ อ่ะ